สวัสดีครับพี่หมูน้อย
สวัสดีอีกครั้งค่ะคุณนัท
สวัสดีครับพี่หมูน้อยที่ใช้ชื่อว่าเรื่อยๆมาเรียงๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่พอดีเอาอีกเครื่องหนึ่งเข้ามันก็เลยสำรองนิดนึง
อ่า โอเค พี่วันนี้ดึกหน่อยนะ ขอโทษนะ
<laughs> จ้าไม่เป็นไรจ้า
พรุ่งนี้มีงานเช้าหรือเปล่าเอ่ย
ก็ออกประมาณตีสี่กว่าตีห้ากว่า
โอ้คืนนี้เหรอ
มา ใช่
อ๋อ พี่ผมถามนิดนึงได้ไหมอะพี่ทำอะไรอะตอนกลางคืน
ค่ะ เออไม่พี่กระเป๋ารถเมล์
อ่าโอเค
ใช่มันจะต้องออกเช้านิดนึง
เอาออกเช้านิดนึงเนาะแล้วไหวนะไหวนะ
ไหวจ้ะ
อ่ะโอเคถ้างั้น
กินและ
ถ้างั้นผมไม่รบกวนเวลาพี่หมูน้อยชิคๆนานแล้วกัน เรื่องนี้น่าสนใจครับ ตั้งชื่อเรื่องว่ารับกรรมผัวเก่า
ใช่
พี่หมูน้อยก่อนจะเล่าช่วยรบกวนเสียงดังอีกนิดได้ไหมครับ
จ้ะ โอเคเดี๋ยวนะคะเพิ่มเสียง
ได้ ได้เลย
เสียงสุดแล้วคุณนัท
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ พี่หมูน้อยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ารับกรรมผัวเก่า มันเป็นยังไงครับพี่
จ้ะ คืออย่างนี้ค่ะอันนี้พี่ต้องเท้าความนิดหนึ่งคือพี่เลิกกับแฟนคนเนี้ยนะ
ครับ
อ่าก็เลิกกันไปละเลิกกันไประยะหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็คือเขามีครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังติดต่อกัน
อืม ครับ
เนาะเราก็ยังติดต่อกันกับแฟนเขาอะไรก็คือเราก็ยังเข้าเราก็เข้ากันได้ดีล่ะ
อืม
เอาง่ายๆก็คือแวะไปเยี่ยมไปหาไปอะไรกันได้แล้วอีกอย่างช่วงหนึ่งก็คือลูกช่วงลูกสาวอายุได้ประมาณสิบสอง
ครับ
เราก็ให้ไปอยู่กับพ่อเขาเพื่อที่ว่าเอ่อในเรื่องของการเรียนคือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแฟลตทหารน่ะเนาะ
ครับ
เออเขาก็จะได้ช่วยดูแลลูกตรงตรงช่วงนั้นได้เพราะว่าเราช่วงนั้นเราต้องแบบค่อนข้างตะเวนในเรื่องงานนิดนึง
อืม
ค่ะก็เลยให้เขาไปอยู่กับทางพ่อเขากับอ่าแฟนใหม่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คอยแวะไปหาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อืม
อ่าจนมีอยู่รอบหนึ่งที่เราแวะไปหาเขาไปแวะไปหาลูกกันแหละก็ไปนอนก็ไปไปนั่งคุยกับแม่แฟนไปนั่งคุยกับเอ่อแฟนใหม่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เออก็นั่งคุยกันดีๆทีนี้เขามาปรึกษาเราวันนั้นอะไปเสร็จเขาเขามาปรึกษาเราว่าเนี่ยช่วงเนี้ยแฟนเราเปลี่ยนไป
ครับ อืม
อ่าจะเคยแบบดูแลครอบครัวดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่าเขาเริ่มเปลี่ยนไป
อ้อ
ไปมีผู้หญิงคนไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ ใกล้เคียงกัน คือก็เป็นข้าราชการเหมือนกันแหละ
ครับ
ประมาณนั้น นะคะ
อืม
แต่ว่าเขามีอาการเปลี่ยนไปคือไปติดผู้หญิงคนนี้มาก
ครับ
ติดหนักมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อื ม ๆ
เออเขาก็ไม่สบายใจทีนี้ ต้อง โน้มนิดนึงคือพี่ชายเขาเนี่ย ก็เป็นคนที่ถามว่าพี่ชายเขามี คือเคยเรียนทางด้านคาถาอาคมจากพระมาบ้างเหมือนกัน
อา ๆ
อ่า แล้วเขาก็จะประมาณว่าเหมือนกับว่าก็มีครูบาอาจารย์แหละบ้านเขาก็คือมีครูบาอาจารย์ล่ะ
ครับ
เอาง่ายๆแต่ทีนี้ว่า เขาก็ดูแล้วว่าน้องชายเขาเนี่ยโดนทำของมาแน่ๆ
อืม
อ่าแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า มันติดด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ว่าเขาเคยแบบ เอ่อลงสาริกาลงโน่นลงนี่ให้ น้องชายเขาให้คนในครอบครัวน่ะเนาะ
ครับ
นี่ก็บอกว่าถ้าเขาจะถอนด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาถอนคือถ้าถอนคือมันต้องล้างหมด ถ้าล้างล้างหมดแล้วเนี่ยคือลักษณะว่า ไอ้ของที่เขาใส่ไปด้วยเนี่ยของดีที่เขาเสริมให้น้องเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะตีกลับเข้าเขาหมด
อืม อืม
ซึ่งร่างกายเขารับไม่ไหว
ครับ
เขาก็ว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
อ่าเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ แต่ทีนี้ว่า เขาก็มาปรึกษาเราว่าเราจะทำยังไงดีเพราะว่าเขาก็เห็นว่าเออเราแบบ เคยไป ถือศีลไปอะไรอย่างนี้มาเขาเขาก็เหมือนกับเล่าสู่กันฟังอะ
อืม
ว่าเราจะพอมีวิธี ไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยที่จะช่วย
อืม
เพราะว่าจากเท่าที่รู้ๆมาคือเป็นลักษณะว่าทำของให้กิน
อ๋อ ยาสั่ง อย่างงี้เหรอพี่?
เป็นเหมือน เหมือนเอาของต่ำให้กินอ่ะคุณนัท
อาๆ ๆ ๆ
ใช่เป็นลักษณะเอาของต่ำให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือหน้าเขานี่ดำ แบบช่วงนั้นคือแบบสง่าราศีหมดอ่ะ
อืม
ไม่มีแบบ แล้วติดผู้หญิงคนนั้นแบบงอมแงม
ครับ
ติดหนักมากอ่า เราก็เลยว่าเออก็นั่งคุยกันไปแล้วก็นั่งนึกๆดูเนาะว่าเออ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ไปตะเวนไหว้ตามวัดไปอะไรที่อยุธยาเนี่ยพี่จำได้ว่า
อืม
แม่ชีท่านหนึ่ง เคยเคยบอก เคยบอกนะ ว่า เขาบอกให้เวลาเจอคนโดนของเนี่ยให้ลองเอาไอ้ไม้กวาดทางมะพร้าวอ่ะคุณนัท
อา
แช่น้ำ
ครับ
ค้างไว้คืนหนึ่งแล้วก็แบบเอาจะใส่น้ำมนต์ใส่อะไรหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ก็มีสวดมนต์สวดอะไรในน้ำเนี่ย เออให้สวดมนต์สวดอะไรแล้วตั้งแช่ไว้คืนหนึ่ง
อืม
อ่า แล้วให้เอาให้คนที่โดนของกินขอบารมีแม่ธรณี
อ๋อ ครับ
ว่าให้ช่วยกวาดสิ่งที่ไม่ดีออกไปสิ่งที่ดีให้คงไว้
ครับ
ถามว่า เราเชื่อไหมเราก็ มันก็ไม่เต็มร้อยเราไม่เคยได้ยินวิธีเนี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ
เอาพูดตรงๆเลยเราก็ไม่
ครับ
ไม่เคยได้ยินวิธีนี้ซึ่งมัน มันก็แปลกๆอยู่เนาะ
อ้อ
แต่ว่าลองดูก็คงไม่เสียหลาย ก็คุยกับแม่เขากับแฟนเขาว่าเออเนี่ยเออพี่ลองอย่างนี้ดีไหม
ครับ
เออเคยมีแม่ชีเขาแนะนำหนูมาแต่ว่าเราก็เพิ่มด้วยการที่ว่า
อืม
คือที่บ้านน่ะไปไหว้พระไปนู่นไปนี่กันบ่อยแล้วรวมทั้งตัวเราก็ไปไหว้พระบ่อยอะไรเงี้ยก็จะมีน้ำมงน้ำมนต์อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เสริมน้ำมนต์เข้าไป เสริมน้ำมนต์ในโบสถ์อะเข้าไป เออ
อืม
ก็ลองทำกันดูเสร็จปั๊บก็ ก็บอกเขาว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นนะ เพราะว่ามีสวดมนต์มีน้ำมนต์มีอะไรอยู่ในนั้นละ แต่ทางมะพร้าวไอ้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะก้านเดียวนะ
ครับ อ๋อ ก้านเดียวถูกไหมครับ?
หักมาก้านเดียว ใช่ค่ะหักมาก้านเดียว
อา
แล้วขอบารมีของแม่ธรณีช่วยกวาดเอาสิ่งไม่ดีออกไปนั่นคือวิธีที่แม่ชีเขาแนะนำเขาเคยเล่าให้ฟังเราก็เลย
ครับ อืม
ลองทำดู ก็ปรากฏว่า ก็คือใช้หลายวิธีนะด้วยการที่ว่าเอาน้ำมนต์เอาน้ำนั้นอะ หยอดใส่ขวดน้ำ
ครับ
คือหยอดนิดนึงอะ เจือกับน้ำ ก็บอกกันว่าเดี๋ยวให้ลูกสาวเนี่ย พอพ่อกลับมานะเพราะเวลาเขาไปเข้าเวรเข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอพ่อกลับมาปั๊บเนี่ย
อืม
ให้เอา เอาน้ำเนี่ย ให้พ่อกิน
ครับ
เราก็ว่าอย่างนี้ เขาก็แบบเออก็ปรากฏว่าลูกสาวก็เอาเทไปให้พ่อกลับมาถึงก็เออรินน้ำใส่แก้วน้ำเย็นใส่แก้วให้พ่อกินอะไรเงี้ย เขาไม่แตะเลยคุณนะ
ไม่จับเลยถูกไหม?
ไม่จับ
อืม
เดินออกไปซื้อน้ำข้างนอกกินซึ่งปกติเนี่ยเวลาเขากลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เวลาเออลูกเอาอะไรให้ มาเสิร์ฟมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเคยกินปกติ เออว่าลูกดูแลพ่อพ่อเหนื่อยงานมาอะไรเงี้ย
อืม
นี่เขาไม่เอา เขาไม่แตะเลย
ครับ
เดินออกไปซื้อน้ำข้างนอกกิน เราก็หยอดไว้หลายขวดนะก็ไม่กินน้ำในไม่กินน้ำในบ้าน
อืม
เสร็จปั๊บอ่ะไม่ยอมกินใช่ไหมก็เปลี่ยนวิธี เอาไปหยอดในอ่างน้ำ
ครับ
เพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยคือ มันจะมีทั้งอ่างอ่างตักอาบแล้วก็ ฝักบัว
อืม
ปกติเขาเป็นคนชอบตักน้ำอาบเพราะมันจะเย็น
ครับ
พอเอาน้ำมนต์ไปหยอด อาบฝักบัวค่ะ
เออ เหมือนเขารู้
ใช่เหมือนเขารู้ซึ่งเราก็แปลกใจนะเพราะว่าลูกก็จะโทรมาคอยบอกเนี่ยแม่อย่างนี้อย่างนี้
อ้อ
เออ เราก็คุยกันว่าอ๋อจะเอายังไงดี
อ้อ
คือพยายามทุกวิถีทางแล้วเขาก็ไม่ยอมแตะน้ำมนต์นั้นเลย
ครับ
เออ ก็ผ่านไปสักสามสี่วัน
อืม
จะเป็นช่วงจังหวะของเขาหรือยังไงก็ไม่รู้ลูกก็พยายามทุกวันนะ ลูกก็พยายามทุกวันแต่จะเป็นด้วยจังหวะหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
จะผ่านไปสองสามวันเขายอมกิน
อืม
ยอมกินน้ำ เหมือนจังหวะของมันดาวลงหรือยังไงเราก็ไม่ทราบ
ครับ
แต่เขายอมกินน้ำมนต์นั้น อ่าพอกินเสร็จปั๊บ คือเหมือนเขาก็หลับไปเลยนะพี่
อืม
เหมือนเขาก็หลับไปเลยคุณนัทคือแบบ มันจะอธิบายยังไงคือแบบ
เหมือนของออกไหม
เหมือนเขา
เพลีย
นะใช่อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะนั้น
อืม ครับ
อ่า เออพอเขายอมกินทีนี้เขาก็หลับไปเลย
อ้อ
หลับหลับแบบหลับยาวเลยล่ะ
ครับ
อ่า พอเสร็จปั๊บอ่าลูกก็โทรมาบอกแม่ พ่อเขายอมกินแล้วนะ
อืม
เออกินแล้วก็หลับไปเลยอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเออก็เดี๋ยวคอยรอดูอาการเขา
ครับ
เออคอยรอดูอาการเขานะเป็นอะไรก็ยังไงก็โทรมาบอกกันจะได้หาวิธีน่ะ
อื
จะได้หาวิธีช่วยเหลือกัน
ม อืม
อ่า แต่พอเสร็จปั๊บ คืนนั้นได้เรื่องสิคุณนัท
ครับ
คือพี่ก็พักอยู่ที่เอ่อช่วงนั้นพี่พักอยู่แถวเตาปูน
อืม
เนาะ ซึ่งในหอที่พี่พักเนี่ยคือในตึกที่พี่พักเนี่ย เอ่อปกติอ่ะ มันก็มีนะในลักษณะที่เรียกว่า เอ่อ วิญญาณเพราะว่าที่ตึกนั้นมันมีคนตาย
อา ครับ
อ่าเมื่อก่อนชั้นบนน่ะมาเป็นโต๊ะสนุก เขาก็มีว่าแทงกันตายอะไรบนตึกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ชั้นดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราก็เห็นแหละ เขาเดินต๊อกแดกต๊อกแดกต๊อกแดกลงมาลงบันไดมาอะไรเงี้ยคือห้องเราจะอยู่ใกล้ๆบันได
ครับ
ไม่ได้ตรงกับบันไดแต่จะเยื้องบันได แต่เวลาคนขึ้นลงเราจะเห็น
อืม
คือถ้าเรามองออกหน้าต่างไปเนี่ยเราจะเห็น อ่าทีนี้เนี่ย ปกติอ่ะพวกเขาอยู่กันเนี่ยเขาก็อยู่กันแค่เอ่อข้างนอกห้องเขาไม่เคยเข้ามาวุ่นวายกับเราในห้อง
ครับ
เราก็เลยไม่อะไรเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ
อะฮะ
ทีเนี้ยวันคืนนั้นน่ะพอหลังจากที่ว่าเขายอมกินน้ำนั้นน่ะ
ครับ
จังหวะพี่กำลังเคลิ้มๆกำลังนอน คือพี่ต้องบอกว่า ตรงหัวนอนพี่เนี่ยที่จะแขวนพวงพระเอาไว้คือเราไม่ได้ตั้งหิ้ง
อืม
จะเป็นพวงพระของเราแล้วก็พระทั้งสร้อยพระที่แขวนคอแล้วก็ พวงพระที่เราได้จาก ที่นู่นที่นี่มาจะเป็นพระพระองค์เล็กๆอ่ะ
ครับ
พระที่แบบไว้สำหรับเลี่ยมแขวนคอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะเป็นองค์เล็กๆเราก็จะใส่ในถุง เขาเรียกอะไรเป็นถุงกำเอ่อ
กำมะหยี่
มันไม่ไม่ไม่ใช่กำมะหยี่มันมันจะเป็นผ้าโปร่งอ่าจะเป็นผ้าโปร่ง
อ้อ อา
อ่าผ้าโปร่งแล้วก็แขวนในหัวนอน อ่าเราก็จะแขวนท่านในหัวนอน กำลังเคลิ้มเคลิ้มอยู่คุณนะ พี่โดนกระชาก
อืม
กระชากเสร็จแล้วแบบคือลากพี่ไปรอบห้อง
อุ๊ย เดี๋ยวนะ กระชาก กระชากแขนหรือขา หรือว่ายังไง?
กระชากขาจับขาพี่คือมันเป็นในภาวะของเราที่เรากึ่งเหมือนกึ่งกึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่น
อา ครับ
ตัวเราจะไปด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าในจิตของเราคือเหมือนเราโดนกระชากแล้วก็ลาก ลากไปซ้ายลากไปขวากระชากลากไปรอบห้องเลย
อืม
แล้วพอจังหวะแบบ เราก็พยายามพอจังหวะเขาหยุด เราก็พยายามจะตะกายกลับไปที่พวงพระ
ครับ
จะหยิบพระที่แขวนอยู่ พอเรา ตะปบใกล้จะถึงเนี่ย อ่า กระชากเราออกอีก
เออ
กระชากแล้วก็ลากเราลากวนซ้ายวนขวาก็สู้กันนะ
ครับ
เราก็สู้กันนะเขาพยายามกระชากเราออกเราก็พยายามจะตะกายเข้าเข้าหาพวงพระให้ได้
อื ม
อ่า ลากกันอยู่อย่างนั้นเลยอยู่พักใหญ่เลย จนจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกับว่า ตัวเราเริ่ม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 เหนื่อยหนักแล้วอะเริ่มอ่อนแรงแล้วแต่จังหวะเขาหยุดอะ
ครับ
ก็ตั้งใจว่า รอบเนี้ยต้องเอาให้ถึงให้ได้
อ้อ
ต้องถึงพวงพระให้ได้ละ เออ พอจังหวะเขาอ่อนเขาลากเราไปใกล้ตรงประตูซึ่งมันจะใกล้กับพวงพระพอดี
ครับ
ตอนแรกเราก็ทำเป็นนิ่งๆพอไปถึงปั๊บอยากลากลากไปเริ่มเหนื่อยละอยากลากลากไป
อืม
เออลากลากไปเสร็จปั๊บ จังหวะลากไปใกล้กับพวงพระอ่ะ ไม่รู้เขาเหวี่ยงท่าไหนละแต่ว่าเราใกล้พวงพระ มันเหมือนกับสติเรามาแล้วเราขึ้นตะปบอ่ะ อันนี้คือตัวเราเลยนะขึ้นตะปบพวงพระ
อืม อืม
อ่าพอเราขึ้นตะปบพวงพระได้ทีนี้หลุดค่ะ
ครับ
หลุด แต่ว่าความรู้สึกเราคือณตอนนั้นเราเหนื่อยมากเหนื่อยเหมือนแบบ คือลุกขึ้นมานั่งอ่ะเอาพวงพระแขวนคอแล้วก็เอ่อสร้อยพระแขวนคอแล้วก็กำพวงพระเอาไว้อ่ะ
อื ม ๆ ครับ
แต่เราเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกับว่า เหมือนจะขาดใจเลยแหละ
อืม ๆ
เหมือนจะขาดใจเลยอ่ะ
ครับ
ก็นั่งตั้งสติตั้งสตินี้เราก็เอ๊ะเริ่มอยากรู้ใครอ่ะเข้ามาถึงในห้องได้เนี่ย
อืม
ซึ่งปกติอะข้างนอกเขาไม่เข้ามายุ่งกับเราอยู่แล้วเพราะพวงพวงพระเราแขวนอยู่คือเหมือนปิดปิดทางอ่ะ
ครับ
อยู่ในช่วงระหว่างประตูกับหน้าต่างยังไงก็
อืม
ไม่น่าจะเข้ามาได้ล่ะ
อืม
ใช่เสร็จแล้วทีนี้พี่ก็เลยแบบด้วยความที่ว่าเราเคยไปถือศีลไปอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยเนาะคะเออเราก็เลยแบบว่าอยากรู้อะคือใคร
ครับ
ก็เลยลองนั่งสมาธิดูเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเห็นไม่เห็นอะไรแต่ว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามตั้งจิตแล้วก็อธิษฐานจิตถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออแล้วก็ขอขอลูกเห็นหน่อยว่าคือใครมาทำลูกแบบเนี้ย
อืม อืม
เออพี่ก็นั่งสมาธิพอหลับตาตั้งสมาธิพอจิตเริ่มสงบมันเห็นภาพอะพี่ไม่รู้ว่าพี่หลอนไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เออ
แต่ภาพที่พี่เห็นน่ะ
ครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งตัวผอมๆดำๆผอมๆดำๆตัดผมรองทรงอันนี้คือเห็นชัดมากนะ
อืม ครับ
แล้วหน้าเขาทุกวันนี้พี่ยังจำหน้าเขาได้ติดตา
อืม
พี่ยังจำหน้าเขาได้ติดตาเลยว่าเขามานั่งยองๆอยู่ข้างๆพี่อะ
ครับ
มานั่งยองๆอยู่ยองๆแล้วก็แบบมือมือเท้าอยู่บนเข่าก็ยื่นไปข้างหน้านะ
อา
แล้วก็นั่งยองๆแล้วหันหน้ามายิ้มแสยะยิ้มใส่พี่อะ
ครับ
แล้วเขาใส่ชุดขาวชุดขาวเป็นชุดขาวแบบแบบเหมือนชุดปฏิบัติธรรมอะ
อือ ๆ ๆ ๆ
อ่าประมาณนั้น
ใบหน้าใบหน้าเป็นยังไงพี่?
ซึ่งเห็นภาพนั้น เหมือนคนปกติแต่อย่างที่บอกว่าผอมดำผอมๆดำๆตัดผมรองทรง
อืม ครับ
อ่าแต่ดำดำมันเหมือนมันไม่ใช่มันเหมือนคนที่จะต้องแบบผิวไหม้เลยอะที่ดำขนาดนั้นน่ะ
อื้อฮือ ครับ
เออคือเขาเขาดำกว่าคนปกติอะดำเหมือนคนเหมือนคนผิวดำไหม้อะ
เออ อืม
เออแต่นั่งยองๆอยู่ข้างๆพี่เลยนะแล้วแบบคือหันหน้ามามองแล้วก็ยิ้มอะแต่หน้าเนี่ยปกติเหมือนคนปกติซึ่งพี่ก็ถามว่าพี่คิดว่ามันมองได้สองกรณี
คือ
เขาคือของที่มาทำแฟนพี่
อา
หรือเป็นคนที่ทำพิธีแล้วพี่ไปแล้วแล้วไอ้วิธีที่พี่ใช้น่ะมันดันได้ผลไปแก้ของเขาออก
อา ครับ
ไม่รู้ว่าคืออันไหน
อืม
แต่ไอ้ตอนที่เขาลากพี่นี่คือเขาลากแบบเหมือนเขาโกรธมากเหมือนแบบลากแล้วก็ชากลากไปซ้ายไปขวาไปรอบห้องอ่ะ
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นถ้าเราตั้งสติกลับมาตะปบพระไม่ได้
อะไรจะเกิดขึ้น
พี่ก็อาจจะเลยก็ได้
อืม ๆ
ใช่
ครับ
ซึ่งก็เลยแบบว่าแต่ก็ยังไม่รู้สรุปแล้วเราก็ไม่รู้ละแต่เราเห็นหน้าเขาอะแต่เราไม่รู้ว่า
เขาเป็นใคร
เขาคือคนที่ถูกใช้มาหรือยังไง
อื ม ครับ อ้อ
ใช่ค่ะเพราะปกติอะมันถ้าไม่ถ้าไม่นั่นจริงอะไม่น่าจะเข้าห้องมาได้เพราะว่ายันก็มีอะไรก็มีพวงพระอีก
อืม อื
คือมีหลายอย่างมันไม่แบบถึงจะไม่ได้ตั้งหิ้งก็ไม่น่าจะเข้ามาได้อะ
ม ครับ อืม
เพราะขนาดข้างนอกที่เขาอยู่ที่หอก็ยังไม่เข้ามาเลย
ครับ พี่หมูน้อยกำลังจะบอกว่า เอ่อ ที่บ้านไม่น่าจะมีวิญญาณ หรือว่าของพวกนี้เข้ามาที่บ้านได้ถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งปกติไม่น่าจะเข้ามาได้
ครับ เดี๋ยวนะ พอ พอ พอพี่หมูน้อยเจอเหตุการณ์อย่างงั้น แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายคนเนี้ยมาลากพี่หมูน้อยไปรอบ ๆ ห้อง แล้วก็เราไปกำพระมาได้ แล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรที่ต่อเนื่องไหมครับ หรือว่า หรือว่า หรือว่าทิ้งเป็นปริศนาไว้แค่นั้น
ทิ้งเอ่อเป็นปริศนาอยู่แค่นั้นแต่แฟนพี่หาย
ผมอะ อ นึอา
แล้ว
เชิญครับพี่
แฟนพี่หายหายจากเอ่ออาการที่ว่าไปหลงผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
อ่าแต่ตัวผู้หญิงเนี่ยกลับแย่
ตัวผู้หญิงกลับแย่
ใช่แย่แล้วจนสุดท้ายต้องลาออกเลยต้องออกจากราชการเลย
อ๋อ โอเค ตามสันนิษฐานนะครับพี่
ค่ะ
หนึ่ง ก็คือโอเคแหละ ถ้าพี่เชื่อว่าเขาทำของใส่อดีตแล้วกันเนาะ
ใช่อดีตแฟน
อดีตแฟนพี่ อดีตแฟนพี่
อ่า
แล้วทำให้เขาหลง หลงเลย จากคนที่เคยเออ
ใช่หลงหนักมาก
จากคนที่เคยปกติ อืม ไปหลงคนนั้น อะไรอย่างงี้นะ แล้วพี่เป็นคน เขาเรียกอะไร ยื่นมือเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเขา
เข้าไป ใช่
ถูกไหมครับ
เราไปยุ่งเขา
อา
ว่าง่ายๆ
ถ้าคิด ถ้าคิด ถ้าคิดในอีกมุมหนึ่ง ก็คือเหมือนกับว่า เราไปยุ่งในส่วนของเขา แล้ววิญญาณนั้นน่ะ
ค่ะ
โอเค ไอ้กรรมวิธีเนี่ยในการที่พี่บอกว่าเอาไม้กวาดมาเหมือนช่อเดียวแหละ มาผสมน้ำเพื่อให้มันจะได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออก แล้วมันดันได้ผล พอได้ผลเสร็จปุ๊บเนี่ย
นั่น
วิญญาณนั้นเนี่ยถอยออกจากอดีตแฟนพี่ แล้วมันไม่ได้ย้อนกลับไปหาคนที่ทำ แต่มันย้อนกลับมาหาพี่ก่อน คนที่
ค่ะมาเล่นงานพี่ก่อน
ใช่ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องพี่ด้วยซ้ำไป
ถูกค่ะ
แต่ผมเชื่อว่ามันก็รู้ วิญ อ่า สายดำพวกนี้นะ วิญญาณพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็รู้ว่าพี่เป็นคนแบบ อะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่คนเนี้ย มันก็ทำสำเร็จแล้ว
ฉันก็ไม่ต้องกระเด็นออกมา
ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม
ใช่
เสร็จแล้วปุ๊บ มันเป็นความโชคดีของพี่อย่างหนึ่งคือ โอเค ด้วยความที่พุทธคุณของ ของพระที่พี่มีอยู่
ค่ะ
อาจจะไล่วิญญาณชั่วร้ายเนี่ยออกไปได้ ที่เราเคยได้ยินมาตลอดเวลาว่าคืออะไรรู้ไหมพี่ ไอ้ของพวกเนี้ยของดำพวกเนี้ย
มาทางไหนกลับมาทางนั้นกลับไปทางนั้น
ใช่ ของ
ที่ตั้งจิตอันนี้ด้วย
ถูกต้อง ของดำพวกเนี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วไอ้คำว่าของดำมันไม่ใช่ของดีหรอกครับ มันเป็นวิญญาณพวกผีตายโหง
ค่ะใช่
เป็นวิญญาณนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็จะถูก
ใช่แต่ยังโชคดีที่รอบเนี้ยเขามาแบบไม่ไม่ได้มาแบบเละให้พี่เห็นแบบ
ใช่
สภาพเละๆนะยังโชคดีตรงนี้
ใช่ เขาก็กลับไปสู่ผู้หญิงคนนั้นที่ทำของใส่อดีตแฟนพี่ แล้วชีวิตเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่ผมจะบอกทุกครั้งว่าในการที่จะชอบใครสักคนหนึ่งไม่ต้องไปทำของใส่หรอกครับ เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งของมันเสื่อมมันหมด ไอ้ของพวกนั้นมันก็จะย้อนแย้งกลับมาหาคนที่ทำนั่นเอง เพราะว่า
ค่ะ
เรื่องเนี้ยคือถ้าฟังจริงๆแล้วอ่ะกลมๆเนี่ยมันครบสูตรของคนเล่นของเลยครับพี่หมูน้อย
ค่ะใช่
ครับ
ซึ่งที่อย่างที่คุณนัทว่าค่ะ ถ้าเขาจะใช่ของเรา เขาก็มาหาเราเองคุณไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอก
ใช่
บาปเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ แล้วก็ยังเป็น เอ่อ question mark อยู่ในใจของพี่หมูน้อยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคืออะไร แล้วก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าตอนแรกที่พี่เริ่มทำ เอ่อ กรรมวิธีอย่างที่พี่หมูน้อยบอกนะฮะ เอ่อ อดีตแฟนพี่เขาเหมือนกับไม่ ไม่ ไม่เอาปฏิเสธหมดเลย เพราะของพวกนี้เป็นเป็นจริงๆพี่
ๆค่ะใช่
ขนาด ขนาดคนรู้จักผมอะโดนของโดนผีเข้าอะ หรือว่าโดนแบบลมเพลลมพัดอะไรอย่างเงี้ย พาไปที่คนที่เขาไล่ได้ พอไปถึงอะไม่ยอมขึ้น ยังไงก็ไม่ขึ้นเด็ดขาด ต้องพยายามดึงกันขึ้นไปถึงจะ ถึงจะขึ้นไปได้ พอ ของพวกนี้พอมันเจอของอะไรที่เป็นของจริงอะ มันจะหนีเลยพี่
ใช่นี่พอเขาพยายามหยอดคือพี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะได้ผลด้วยไม้กวาดที่แม่ชีบอกหรือว่าจะได้ผลด้วยน้ำมนต์
ครับ
แต่พี่ว่าก็น่าจะน้ำมนต์น้ำมนต์จากโบสถ์เก้าโบสถ์เนี่ยน่าจะน่าจะ
อื ม
เป็นตัวนี้มากกว่า เนาะเพราะว่ายังไงความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธคุณอ่ะ
ก็ มีอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ นะครับ
แต่นี่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่า ในกรณีแบบ ไอ้วิธีเนี้ยคือไม่ว่าเราจะไปหยอดอะไรก็ตามเถอะหยอดของกินหยอดอะไร เขาไม่เอาเลยนะ
อืมๆ
อย่างที่คุณนัทบอกอ่ะเขาไม่เอาจริงๆ
ครับ ใช่ นะครับ โอเค นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่หมูน้อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมี อีกเรื่องนึงที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนเลยเหมือนกัน
ได้เลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมรอนะ
อันนั้นก็อันอันนั้นเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่
โอเคๆ
โอ้
ได้ครับ เดี๋ยวรอวันที่พี่หมูน้อยว่างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปทำงานตั้งแต่ โอ้โฮ เช้ามืดเลย ขอให้ทำงานราบรื่นในตลอดวันนะพี่นะ
จ้าขอบคุณมากค่ะคุณนัท
ได้ครับ พี่หมูน้อย ขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ